สวัสดีครับ รอกันมาหลายเดือนทดสอบเวอร์ชันเบต้ากันมาหลายเวอร์ชัน วันนี้ Apple ปล่อย iOS 18.4 ตัวเต็ม มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบแบบจัดเต็ม น่าใช้ และมีประโยชน์มากๆ เราไปชมกันเลยครับ สำหรับ iOS 18.4 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 นี้ Apple ได้เพิ่มการรองรับ Apple Intelligence ในยุโรปแล้วนะครับ พร้อมกันนั้นก็เพิ่มการรองรับการทำงานในภาษาใหม่ๆเพิ่มเติม ประกอบด้วยภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี โปรตุเกสสำหรับใช้ในบราซิล สเปน เกาหลี และจีน และรองรับภาษาสำหรับสิงคโปร์และอินเดีย แต่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ในการตั้งค่า Apple Intelligence and Siri นี้ เสียงพูดในหัวข้อ Australian มีการเพิ่มจาก 2 เสียงเป็น 4 เสียง เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในการตั้งค่าการแจ้งเตือน Apple ได้เพิ่มหัวข้อใหม่ชื่อ Apple Intelligence และย้ายการตั้งค่า Summarize Notifications เข้าไปด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็เพิ่มการตั้งค่าใหม่ Prioritize Notifications เมื่อแตะเปิดเข้าไปจะมีคำอธิบายการทำงานพร้อมสวิตช์ในการเปิดและปิดการทำงาน รวมถึงการเลือกเปิดและปิดคุณสมบัตินี้สำหรับแอปต่างๆ ที่รองรับด้วยครับ อยากให้แอปไหนใช้คุณสมบัติการแจ้งเตือนแบบนี้ก็สามารถเลือกได้ แอปไหนไม่ต้องการใช้งานก็เลือกปิดได้เช่นกันครับ ฟีเจอร์นี้เป็นส่วนหนึ่งของ Apple Intelligence โดยออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราจัดการการแจ้งเตือน โดยเน้นการแจ้งเตือนที่สำคัญที่สุด โดยใช้การประมวลผลภายในอุปกรณ์เพื่อวิเคราะห์และจัดลำดับความสำคัญของการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนที่ถูกพิจารณาว่าสำคัญจะถูกแสดงในส่วนพิเศษบนหน้าจอล็อก โดยไม่คำนึงถึงเวลาที่ได้รับการแจ้งเตือน ช่วยให้เราไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ ทำให้เราสามารถติดตามข้อมูลสำคัญได้อย่างง่ายดาย โดยในหน้าจอล็อก เพื่อนๆยังสามารถแตะและปัดขึ้นเพื่อดูการแจ้งเตือนทั้งหมดได้ด้วยครับ ในแอป Image Playground เมื่อเราแตะเครื่องหมายบวกที่มุมล่างขวา ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มสไตล์ภาพสเก็ตมาให้เลือกใช้ด้วยครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีเพียงภาพเคลื่อนไหวกับภาพประกอบเท่านั้น ในแอปข้อความเมื่อเราเปิดคีย์บอร์ดอีโมจิ ปุ่ม Genmoji ด้านบนคีย์บอร์ด ที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงรูปใบหน้า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปใบหน้าพร้อมข้อความ Genmoji เพิ่มเข้ามาให้ทราบการทำงานเพิ่มเติมแล้วครับ ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ใน iOS 18.4 คุณสมบัติ Genmoji ในการสร้างอีโมจิเอง ขยายการรองรับการทำงานไปยังแอปต่างๆ แล้วครับ เช่นใน Messenger หรือ WhatsApp สามารถสร้าง Genmoji ได้แล้ว และจะมีแอปใหม่ๆ เพิ่มการรองรับมากขึ้นเรื่อยๆ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 เมื่อเราเปิดใช้งาน Apple Intelligence เอาไว้ ในแอป App Store เมื่อเปิดดูรายละเอียดของแอปใดๆ ในส่วนของรีวิว Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติในการใช้ AI เพื่อสรุปรีวิวแอปนั้นๆ ให้เราอ่านให้เราตรวจดูรีวิวได้ง่ายๆ อีกด้วยครับ ในแอป App Store เมื่อเราดาวน์โหลดแอปหรือเกมใดๆ ในขณะที่ดาวน์โหลด ปุ่ม Stop รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในวงกลมจะแสดงขึ้นมา แต่ใน iOS 18.4 ปุ่มนี้ถูกแทนด้วยปุ่ม Pause ในวงกลมแทนแล้วครับ และถ้าเราแตะเพื่อหยุดการดาวน์โหลด จากเดิมปุ่มรูปเมฆพร้อมลูกศรชี้ลงจะแสดงขึ้นมา แต่ใน iOS 18.4 เปลี่ยนเป็นปุ่มสีฟ้ามีรูปเมฆและลูกศรชี้ลง พร้อมคำว่าทำต่อแสดงขึ้นมาแทนแล้วครับ ในแอป App Store นี้ในหน้าจอรายการอัปเดตแอป เมื่อเราแตะปุ่มอัปเดต ปุ่ม Stop จะแสดงขึ้นมา แต่บน iOS 18.4 จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Pause หรือหยุดชั่วคราวแทนแล้วครับ และเมื่อเราแตะเพื่อหยุดการอัปเดตใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ตัวปุ่มจะย้อนกลับไปแสดงปุ่มอัปเดตเหมือนเดิม แต่ใน iOS 18.4 จะแสดงไอคอนรูปก้อนเมฆพร้อมลูกศรชี้ลง และข้อความทำต่อครับ ในแอปโทรศัพท์หัวข้อแป้นตัวเลขสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ 2 ซิม ที่มุมบนซ้าย Apple ได้เพิ่มลูกศรชี้ขึ้นและลง เพื่อให้เราทราบว่าสามารถแตะเพื่อเปิดดูเมนูตัวเลือก ในการเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ได้ ว่าเป็นเบอร์หลักหรือเบอร์รอง ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 คุณสมบัติค้นหาของฉันหรือ Find My รองรับการทำงานในประเทศเกาหลีใต้แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณสมบัตินี้ไม่สามารถใช้งานได้ ตอนนี้สามารถใช้ในการค้นหาผู้คนและสิ่งของได้แล้วครับ ในแอปคำสั่งลัด Apple ได้เพิ่มคำสั่งใหม่ เปิดการสนทนา ใช้สำหรับเปิดการสนทนาในแอปข้อความ ด้วยการเลือกรายชื่อที่ต้องการทำให้เราสามารถเปิดการสนทนาต่อเนื่องกับบุคคลที่สนทนาบ่อยๆได้อย่างรวดเร็ว ผ่านคำสั่งลัดนั่นเองครับ ในแอปคำสั่งลัดสำหรับแอปนาฬิกา Apple ได้เพิ่มหัวข้อคำสั่งลัดใหม่ นาฬิกาโลก พร้อมเพิ่มคำสั่งลัดใหม่ 2 คำสั่ง นั่นคือเพิ่มเมืองและเอาเมืองออกมาให้ใช้งานด้วยครับ ในแอปคำสั่งลัด เมื่อเราเพิ่มคำสั่งลัดใหม่ แล้วพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่าเปลี่ยนการตั้งค่า เพื่อนๆจะเห็นว่าใน iOS 18.4 ได้เพิ่มคำสั่งลัดใหม่ในการเปลี่ยนการตั้งค่าต่างๆ มาให้เลือกใช้ เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ ให้เราตั้งค่าคำสั่งลัดได้อย่างยืดหยุ่น และทำได้มากขึ้นกว่าเดิม ในแอป News หัวข้อ Following Apple ได้เพิ่มหัวข้อ Food ซึ่งเราสามารถเลือกดูรายการอาหาร ดูส่วนผสม ดูวิธีการปรุงอาหารได้ด้วย สามารถเลือกดูหมวดหมู่ ค้นหา เซฟ และแชร์ได้ด้วยครับ ใน iOS 18.4 เมื่อเราเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา แล้วแตะเครื่องหมายบวก เพื่อจะเพิ่มการควบคุม ในรายการควบคุมที่แสดงขึ้นมา จะมีรายการ Ambient Music เพิ่มเข้ามา เพื่อให้เราเพิ่มการควบคุมไปยังศูนย์ควบคุมสำหรับการเล่นเพลงตามอารมณ์ได้ครับ ประกอบด้วย นอนหลับ ฟังสบาย เพิ่มประสิทธิภาพ และใส่ใจสุขภาพ เมื่อเราเพิ่มเข้าไปในศูนย์ควบคุมแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ เราลองไปเลือกการใช้งานกัน เช่น เมื่อเลือกนอนหลับ iOS จะเริ่มเล่นเพลงตามอารมณ์ที่เราเลือกทันที ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้จากศูนย์ควบคุม หรือเมื่อลองแตะเปิดรายการเล่น Dynamic Island ก็จะแสดงเพลงที่เล่นขึ้นมา ใช้งานง่ายสะดวกต่อการเลือกเพลง ที่เหมาะกับอารมณ์และบรรยากาศครับ ไม่เพียงเท่านั้นในรายการแอป เพื่อนๆจะพบกับแอป Ambient Music เพิ่มขึ้นมา เพื่อให้เราควบคุมการเล่นเพลงได้ แต่แอปนี้ไม่มีไอคอนให้แตะเลือกนะครับ ต้องเปิดการใช้งานจากศูนย์ควบคุมเท่านั้น ในหน้าจอศูนย์ควบคุม เมื่อเราเพิ่มตัวควบคุม Ambient เราสามารถปรับขนาดการแสดงผลได้ 3 แบบ ระหว่าง ปุ่มวงกลม แบบวงรีแนวนอน หรือแบบรูปสี่เหลี่ยม ชอบแบบไหนเลือกใช้เลือกปรับกันได้ครับ และในโหมดการปรับแต่งนี้ เมื่อเราแตะบนตัวควบคุม Ambient หน้าจอในการเลือก Playlist จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกฟังได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจากคลังของเราเองก็สามารถทำได้เช่นกัน โดย Ambient แต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ ในหน้าจอล็อก เมื่อเราแตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อเข้าสู่โหมดการปรับแต่ง เราสามารถลบตัวควบคุมด้านล่าง แล้วเพิ่มใหม่ด้วยการเลือก Ambient Music ที่ต้องการ เพื่อให้เปิดใช้งานได้ง่ายๆจากหน้าจอล็อก และในโหมดการปรับแต่งนี้ เมื่อเราแตะบนตัวควบคุม Ambient หน้าจอในการเลือก Playlist จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกฟังได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจากคลังของเราเองก็สามารถทำได้เช่นกัน โดย Ambient แต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนี้ไปเราก็สามารถแตะค้างไว้บนตัวควบคุม Ambient Music ในหน้าจอล็อก แล้วฟังเสียงเพลงได้ทันที โดยการทำงานส่วนนี้ฟรีไม่ต้องมีการสมัครใช้บริการ Apple Music อะไรนะครับ สามารถเลื่อนสลับฟังเพลงได้ตามต้องการเลยครับ ในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า แตะปุ่ม Action เลื่อนไปยังตัวควบคุม แล้วแตะปุ่มเลือกตัวควบคุม ในรายการตัวควบคุมที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปยังตัวควบคุม Ambient Music แล้วแตะเลือกรายการที่ต้องการ ตอนนี้เราก็สามารถกดปุ่ม Action เพื่อเปิด Ambient Music ได้แล้วครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะในหน้าจอการตั้งค่านี้ด้านล่างสุด จะมีคำสั่งกำหนดค่าแสดงขึ้นมา เมื่อแตะเลือกเราสามารถเลือก Playlist ที่ต้องการได้ด้วย หรือจะเลือกจากคลังของเราก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยแต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ ในศูนย์ควบคุมเมื่อเราเพิ่มตัวควบคุมใหม่ รายการตัวควบคุมหัวข้อ Siri ได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Apple Intelligence and Siri แทนแล้วครับ ในหัวข้อ Apple Intelligence and Siri นี้ Apple ได้เพิ่มตัวควบคุมใหม่อีก 2 รายการมาให้ใช้ นั่นคือ Talk to Siri รวมถึงเพิ่มตัวควบคุม Visual Intelligence มาให้ใช้งานแล้วครับ จากที่ก่อนหน้านี้บน iPhone 16 ทุกรุ่น เราต้องกดปุ่ม Camera Control ด้านข้างของตัวเครื่อง เพื่อเปิดใช้งาน Visual Intelligence ตอนนี้สามารถเพิ่มปุ่มในศูนย์ควบคุมให้แตะเลือกใช้งานได้แล้วครับ หรือจะเพิ่มตัวควบคุมในหน้าจอล็อก ในส่วนของการตั้งค่าปุ่ม Action Apple ก็ได้เพิ่ม Visual Intelligence มาให้เลือกใช้ด้วย หรือเพื่อนๆจะเลือกผ่านตัวควบคุมก็สามารถทำได้เช่นกัน และข่าวดีคือตัวควบคุม Visual Intelligence นี้ไม่เพียงรองรับบน iPhone 16 ทุกรุ่น แต่ตอนนี้เพิ่มการรองรับบน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อีกด้วยครับ แม้จะไม่มีปุ่ม Camera Control ก็เปิดใช้งานจากศูนย์ควบคุม หน้าจอล็อก หรือปุ่ม Action ได้แล้ว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ในการตั้งค่า Assistive Touch Apple ได้เพิ่มเมนู Visual Intelligence มาให้เลือกใช้ด้วย สะดวกขึ้นไปอีก เลือกสั่งงานเลือกเปิดใช้งานได้หลายช่องทางเลยครับ ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้ เมื่อเราเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา แล้วเพิ่มตัวควบคุมใดๆ เมื่อเราเลื่อนไปที่หัวข้อนั้นๆ แล้วแตะเลือกเพื่อทำการเพิ่ม จากนั้นเมื่อเราแตะเพิ่มตัวควบคุมใดๆอีกครั้ง เราต้องเลื่อนไปที่หัวข้อที่ต้องการ แต่ใน iOS 18.4 เมื่อเราเพิ่มตัวควบคุมจากหัวข้อใดๆ แล้วแตะเพื่อเพิ่มตัวควบคุมใหม่ หน้าจอจะแสดงหัวข้อก่อนหน้าที่เราเลือก โดยไม่ต้องเลื่อนหน้าจอให้เสียเวลาแล้วครับ ในหน้าจอศูนย์ควบคุมนี้ไอคอน Wi-Fi และ Cellular จะแสดงระดับสัญญาณตามระดับจริง จากเดิมจะแสดงเป็นภาพนิ่งเต็มทุกแถบ แต่ตอนนี้ปรับตามจริงแล้วครับ และเมื่อเราแตะเปิดแบบเต็มจอระดับสัญญาณที่แสดงก็ปรับตามจริงเช่นกัน ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 ในหน้าจอศูนย์ควบคุม เมื่อเราแตะแล้วลากสไลเดอร์ในการปรับระดับความสว่างและระดับเสียงลงมาที่ระดับต่ำลงมา สีของไอคอนในแถบควบคุม จะเปลี่ยนจากสีเหลืองและสีฟ้าเป็นสีขาวแทนแล้วครับ ในศูนย์ควบคุมนอกเหนือจากการปรับโทนสีไอคอน ในตัวควบคุมการปรับความสว่างและเสียง โดยเมื่อเราเลื่อนสไลเดอร์ลงมาต่ำๆ สีไอคอนจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีขาว ในส่วนของตัวควบคุมขนาดข้อความสำหรับการปรับขนาดตัวอักษรในการแสดงผลในหน้าจอโฮมหรือในแอปต่างๆ เมื่อเราเลื่อนสไลเดอร์ลงมาต่ำกว่า 100% สีของไอคอนก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีขาวเช่นกันครับ ในศูนย์ควบคุม ตัวควบคุมการเลือกโฟกัส มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ จากเดิมถ้าไม่มีการเลือกใช้โฟกัสอะไร จะแสดงเป็นรูปจันเสี้ยวพร้อมข้อความโฟกัส แต่ใน iOS 18.4 มีการปรับเปลี่ยนจากรูปจันเสี้ยวเป็นรูปคนแทน พร้อมเพิ่มปุ่มลูกศรชี้ขึ้นและลงบอกให้ทราบว่าเราสามารถแตะเพื่อเปิดเมนูตัวเลือกเพิ่มเติมได้ด้วย ทำให้สามารถดูและเข้าใจการทำงานของปุ่มนี้ได้ง่ายขึ้นครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 หนึ่งในความสามารถใหม่ที่มีประโยชน์และน่าใช้มาก ที่จะเปลี่ยนการค้นหาข้อมูลใน Safari ของเราไปตลอดกาล นั่นคือการเพิ่มการรองรับการค้นหาด้วย ChatGPT แทน Google หรือเครื่องมือค้นหาอื่นใน Safari ให้ได้ผลลัพธ์การค้นหาที่ดีกว่า มีประสิทธิภาพยิ่งกว่า การเปิดใช้งานก็ง่ายมาก ค้นหาข้อมูลได้สารพัด ตรงใจ ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆติดตั้งแอป ChatGPT ในเครื่องก่อนนะครับ ด้วยการเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอป ChatGPT มาติดตั้งในเครื่อง ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จากนั้นเปิดแอป Safari ขึ้นมา แตะบนไอคอนทางด้านซ้ายในช่องสำหรับป้อนลิงก์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะจัดการส่วนขยาย เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์ ChatGPT ค้นหาแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกได้เลย แล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อปิดกรอบเมนูที่แสดงขึ้นมา เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปอยากค้นหาอะไรก็แตะในช่องป้อนลิงก์ด้านบน แล้วพิมพ์ข้อมูลการค้นหาที่ต้องการ แล้วแตะปุ่มไปบนคีย์บอร์ดหรือปุ่ม Go การค้นหาจะทำผ่าน ChatGPT ทันทีเลยครับ ได้คำตอบที่โดนใจ ตรงใจ ชัดเจน ตรงประเด็น กว่าการค้นหาผ่าน Google หรือเครื่องมือในการค้นหาอื่นๆเยอะเลยครับ ในหน้าจอนี้เพื่อนๆยังสามารถแตะเปิดเพื่อเปิดแอป ChatGPT ในกรณีที่เพื่อนๆสมัครใช้งาน ChatGPT เอาไว้ สามารถแตะลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นป้อนชื่อและรหัสผ่าน เพื่อให้ใช้คุณสมบัติของ AI ได้มากขึ้นได้ด้วยครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ในการค้นหาแล้ว หากต้องการค้นหาอะไรเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถแตะในช่องค้นหาด้านล่างเพื่อค้นหาเพิ่มเติมได้เลยครับ หรือจะแตะในช่องสำหรับป้อนลิงก์แล้วพิมพ์ค้นหาก็ได้เช่นกัน เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยครับ จากนี้ไปการค้นหาข้อมูลต่างๆบนเว็บจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพื่อนๆที่สนใจไปตั้งค่ากันได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 Apple ได้เพิ่มหนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากใน Safari จากนี้ไปเปิดเว็บไหนเช็คได้ทันที เว็บไหนเชื่อมต่ออันตราย ควรปิดโดยด่วน ทำได้ง่ายๆ เช็คได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ในแอป Safari เมื่อเพื่อนๆเปิดไปยังเว็บใด แล้วอยากรู้ว่าเว็บนั้นๆ ปลอดภัยที่จะเชื่อมต่อหรือไม่ มีอันตรายไหม วิธีเช็คทำได้ง่ายมากครับ ด้วยการแตะไอคอนทางซ้ายมือในช่องป้อนที่อยู่เว็บ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะไอคอนรูปจุด 3 จุด แล้วแตะคำสั่งรายละเอียดความปลอดภัยในการเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นคำสั่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 18.4 ข้อมูลจะแสดงขึ้นมาให้ทราบทันทีเลยครับ ว่าเว็บนี้ปลอดภัยหรือไม่ ใบรับรองใช้งานได้หรือไม่ สามารถดูรายละเอียดใบรับรองต่างๆเพิ่มเติมได้ โดยจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับใบรับรอง เพื่อให้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าเว็บไซต์นั้นมีการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ถ้าเจอเว็บไซต์ไหนมีการเชื่อมต่อที่ไม่ปลอดภัย ให้ออกจากเว็บนั้นๆ แล้วปิดโดยด่วนเลยครับ เพราะเว็บเหล่านั้นอาจจะพยายามหาวิธีใช้ช่องโหว่ด้านความปลอดภัย เพื่อแอบดูหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราได้ครับ จากนี้ไปสงสัยเว็บไหนเช็คกันได้ง่าย ๆ แล้วครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 Apple ได้เพิ่มหนึ่งในความสามารถใหม่ให้กับแอป Safari ที่ทำให้เราค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น นั่นคือเวลาที่เราแตะในช่องค้นหาด้านบน Safari จะแสดงการค้นหาล่าสุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เราดูได้ว่าก่อนหน้านี้เราค้นหาอะไรไป สามารถแตะค้นหาใหม่ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ แต่สำหรับหลายๆ คนก็เป็นห่วงว่าถ้าอยู่ในที่สาธารณะ หรือมีเพื่อนๆ มีคนในครอบครัว มีคนรู้จัก ขอหยิบยืมเครื่องไปเล่นไปใช้งาน ก็อาจเห็นข้อมูลส่วนตัวของเราได้ว่า ก่อนหน้านี้เราค้นหาอะไรไป เราสนใจอะไร อยากรู้เรื่องอะไร ซึ่งเราอาจจะไม่อยากให้คนอื่นรู้ คนอื่นเห็น ซึ่งตรงนี้ไม่ดีแน่ๆครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นเห็นข้อมูลการค้นหาของเราก่อนหน้านี้ ไม่อยากให้ข้อมูลตรงนี้แสดงขึ้นมา เราสามารถไปปิดได้ง่าย ๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะแอป ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา แตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหา Safari ในผลลัพธ์การค้นหาแตะเลือก Safari ในการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปที่สวิตช์แสดงการค้นหาล่าสุด แล้วแตะปิดสวิตช์นี้เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเราทำการค้นหาใน Safari รายการค้นหาก่อนหน้าก็จะไม่แสดงขึ้นมาให้ใครเห็นอีกต่อไปแล้วครับ เพื่อนๆไปปิดกันด่วนๆได้เลยครับ ในแอปรหัสผ่านหัวข้อรหัสยืนยัน ซึ่งจะแสดงรหัสที่มีช่วงเวลาหมดอายุสำหรับการล็อกอินบัญชีต่างๆ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 ที่มุมบนขวาจะแสดงวงกลมระยะเวลาที่รหัสจะหมดอายุให้ทราบด้วยครับ เมื่อครบรอบก็จะสร้างชุดรหัสใหม่ขึ้นมาวนไปเรื่อยๆครับ ตามปกติแล้วในแอป Mail เมื่อเราลบอีเมลใดๆ อีเมลถัดไปจะแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 เราเลือกได้แล้วครับ ว่าจะให้แสดงอีเมลถัดไปหรือไม่ โดยในการตั้งค่าของแอป Mail Apple ได้เพิ่มคำสั่งลบหรือย้ายคำสั่งการทำงานข้อความเข้ามา เมื่อแตะเลือกเราสามารถเลือกได้ระหว่าง ดูข้อความถัดไป และไม่เลือกข้อความ ตามค่าเริ่มต้นคือดูข้อความถัดไป ซึ่งเป็นการทำงานปกตินั่นเองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่เลือกข้อความ จากนั้นเราลองไปลบเมลกันครับ จะเห็นว่าเมื่อลบแล้วอีเมลถัดไปจะไม่แสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติแล้วครับ แต่จะย้อนกลับไปยังหน้าจอแสดงรายการอีเมลทั้งหมดแทน เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้ไปเลือกตั้งค่ากันได้ครับ ในแอปรูปภาพเมื่อเราเปิดรูปจากคลังหรืออัลบั้มต่างๆ แล้วแตะเมนูรูปลูกศรชี้ขึ้นและลงที่มุมล่างซ้าย แล้วเลือกคำสั่งฟิลเตอร์ Apple ได้เพิ่มตัวเลือกไม่อยู่ในอัลบั้มเพื่อให้เราเลือกกรองรูปที่ไม่อยู่ในอัลบั้มใดๆในเครื่องได้แล้วครับ ในแอปรูปภาพเมื่อเราแตะเลือกหัวข้ออัลบั้มแล้วแตะเมนูรูปจุด3จุด Apple ได้เพิ่มคำสั่งมุมมองรายการและรูปภาพหลักมาให้เลือกใช้ด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็เพิ่มตัวเลือกเรียงตามวันที่แก้ไขมาให้เลือกการจัดเรียงได้ และยังเพิ่มตัวเลือกฟิลเตอร์เพื่อเลือกอัลบั้มหรือโฟลเดอร์ได้ด้วย ในแอปรูปภาพ หัวข้อประเภทสื่อและรายการอื่น เมื่อเราแตะเปิดเข้าไปใน iOS 18.4 ได้เพิ่มคำสั่งแก้ไข เมื่อแตะเลือกเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มรูปเส้นขีด3เส้นทางด้านขวาของรายการที่ต้องการค้างไว้ แล้วลากขึ้นหรือลง เพื่อย้ายตำแหน่งการแสดงข้อมูลได้ตามต้องการ รวมถึงการแตะรีเซ็ตเพื่อคืนค่ากลับไปยังค่าเริ่มต้นได้เช่นกัน และเมื่อเราย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักของแอปรูปภาพ แล้วแตะเปิดหัวข้อรายการอื่น ก็จะมีปุ่มแก้ไขแสดงขึ้นมา เพื่อให้แตะเลือก แล้วแตะเพื่อย้ายตำแหน่งรายการข้อมูลได้ รวมถึงการแตะรีเซ็ตเพื่อคืนค่ากลับไปยังค่าเริ่มต้นได้เช่นกันครับ ในแอปรูปภาพอัลบั้มที่ลบล่าสุด จากเดิมจะแสดงจำนวนรูปและวิดีโอในอัลบั้มและคำอธิบายการทำงานด้านล่าง ใน iOS 18.4 Apple ย้ายจำนวนตัวเลขมาไว้ด้านบนแทน พร้อมเพิ่มไอคอนด้านหน้า และเปลี่ยนการแสดงจากเดิมที่เป็นคำว่ารูปและวิดีโอ เป็นคำว่ารายการแทนแล้วครับ ในการเปิดคลิปวิดีโอผ่านแอปในการเล่นวิดีโอของ iOS เอง เช่น การเปิดวิดีโอจากแอปไฟล์ เมื่อเราแตะปุ่มสำหรับเลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังครั้งละ 10 วินาที ตัวปุ่มมีการอัปเดตใหม่ ให้เล่นภาพเคลื่อนไหวในการหมุนให้ทราบด้วยครับ ในแอป Apple TV Plus Apple ได้เพิ่มปุ่ม Play เพื่อให้เราแตะปุ่ม Play เพื่อเล่นรายการที่ต้องการได้ทันที นอกจากนี้ยังเพิ่มปุ่มบวกทางด้านขวาของปุ่ม Play เพื่อให้แตะเพิ่มไปยังคลังหรือ Library ได้แล้วครับ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ใช้หูฟัง AirPods Max ครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ประกาศว่าจะทำให้ AirPods Max รับฟังเสียงแบบ Lossless และเสียงที่มีความหน่วงต่ำมากได้ เพื่อมอบประสบการณ์ในการฟังเสียงขั้นสุด ซึ่งมาพร้อมกับประสิทธิภาพในการสร้างสรรค์ดนตรีที่ดีขึ้นไปอีก ผู้ใช้สามารถต่อสาย USB-C ที่ให้มาด้วย เพื่อเพลิดเพลินไปกับเสียงคุณภาพสูงสุดจากทั้งเพลง ภาพยนตร์และเกมต่างๆ ส่วนนักสร้างสรรค์ดนตรีก็จะสัมผัสประสบการณ์ในการฟังเสียงที่ล้ำกว่าเดิมอย่างชัดเจนสำหรับการเขียนเพลง สร้างบีท สร้างสรรค์และมิกซ์เพลง การอัปเดตครั้งนี้จะปลดล็อกให้ AirPods Max สามารถฟังเสียงแบบ Lossless 48 Hz 24 บิต เพื่อมอบอรรถรสดั้งเดิมของการบันทึกเสียงต้นฉบับ และให้ผู้ฟังได้รับประสบการณ์ในการฟังเพลงตามแนวทางที่ศิลปินตั้งใจ สร้างสรรค์ไว้ในสตูดิโอ นอกจากนั้นเสียงแบบ Lossless ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติเสียงเชิงมิติพื้นที่สำหรับคุณ เพื่อส่งผ่านประสบการณ์ด้านการรับฟังเสียงที่มีความแม่นยำมากขึ้น ไร้การบีบอัด และเต็มอิ่มสมจริง ทั้งนี้ผู้ใช้ยังสามารถเพลิดเพลินไปกับเพลงที่มีเสียงแบบ Lossless ได้มากกว่า 100 ล้านเพลงด้วย Apple Music ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเมื่อมีการใช้งานไมโครโฟน เช่นในแอปเสียงบันทึก ระบบจะแสดงจุดสีส้มที่มุมบนขวา บอกให้ทราบว่าตอนนี้มีการใช้งานไมโครโฟนครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 มีการเปลี่ยนตำแหน่งการแสดงจุด มาอยู่ที่ขอบด้านขวาของ Dynamic Island แทน ทำให้เห็นการใช้งานได้ง่ายขึ้น และเปลี่ยนจากจุดสีส้มเป็นจุดสีส้มล้อมรอบด้วยสีดำ เพื่อให้เห็นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อเปิดเข้าสู่การแก้ไข แล้วแตะคำสั่งแก้ไข แตะเพิ่มวิดเจ็ตในรายการวิดเจ็ตที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปยังพอดแคสต์แล้วแตะเลือก Apple ได้เพิ่มตัวเลือกรูปแบบพอดแคสต์วิดเจ็ตจาก 3 แบบเป็น 9 แบบเลยครับ โดยเพิ่มรูปแบบคลัง 3 ขนาดมาให้เลือกใช้ และยังเพิ่มรายการอีก 3 ขนาดมาให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันด้วย เพื่อนๆที่เป็นแฟนพอดแคสต์วิดเจ็ตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทำให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในแอปกระเป๋าสตางค์ไอคอนคำสั่งซื้อรูปกล่องสินค้าถูกนำออกไป แล้วย้ายไอคอนบวกมาทางซ้าย จากนั้นก็เพิ่มไอคอนเมนูรูปจุด 3 จุดเข้ามา ประกอบด้วยเมนูคำสั่งซื้อ การชำระเงินที่อนุมัติไว้ล่วงหน้า และการตั้งค่าครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 นี้ Apple ได้เพิ่มแอป Vision Pro เพื่อให้เพื่อนๆที่มี Vision Pro สามารถใช้งานร่วมกับ iPhone ได้ง่ายขึ้นและสะดวกยิ่งขึ้น ใน iOS 18.4 นี้ Apple ได้เพิ่มอีโมจิใหม่มาให้เลือกใช้อีก 7 แบบด้วยครับ ในการใช้งาน iOS 18.4 หรือ iPadOS 18.4 กับ macOS 15.4 เราสามารถตั้งค่า Mac ด้วยการใช้ iPhone หรือ iPad ได้ด้วย ด้วยการใช้กล้องบน iPhone หรือ iPad ส่องไปบนสัญลักษณ์ที่แสดงบนหน้าจอ Mac เพื่อลงชื่อเข้าใช้บัญชี Apple ของเราได้ครับ ในการตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ หรือหลังจากที่รีเซ็ตล้างเครื่อง Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าในหัวข้อ Age Range เพื่อเลือกช่วงอายุสำหรับคนที่ต้องการใช้ iPhone ข้อมูลนี้จะช่วยให้ iPhone สามารถเลือกการตั้งค่าการควบคุมโดยผู้ปกครอง และคุณสมบัติด้านความปลอดภัย เช่น ถ้าเลือก Child หรือเด็ก การตั้งค่าจะให้เลือกเชื่อมต่อบัญชีของครอบครัว เป็นต้น ในการตั้งค่ากล้อง เมื่อเราแตะเลือกตัวควบคุมกล้อง Apple ได้แยกการตั้งค่าในการเลือกแอปกล้องออกมาเป็นหัวข้อต่างหากแล้วครับ ในการตั้งค่าเมื่อเราเลือกการช่วยการเข้าถึง แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะเลือก Siri ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ในการแสดงผลของเครื่องแบบภาษาอังกฤษ Apple ได้เพิ่มสวิตช์ Type to Siri มาให้ใช้งานแล้วครับ ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้จะแปลกๆนิดนึงครับ เพราะสำหรับการแสดงผลแบบภาษาไทย การตั้งค่าส่วนนี้มีมาให้ใช้ตั้งแต่ iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้ว แต่สำหรับภาษาอังกฤษเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน iOS 18.4 นี้ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.4 ในหน้าจอ Home เมื่อเราเปิดการตั้งค่าแล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะแอป แตะแอปเริ่มต้น Apple ได้เพิ่มหัวข้อแปลภาษา โดยถ้าเราติดตั้งแอปแปลภาษาหลายแอปในเครื่อง เราสามารถแตะเลือกแล้วเลือกแอปแปลภาษาหลักที่ต้องการใช้งานได้ด้วยครับ และสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในยุโรปจะมีตัวเลือกในการเลือกแอปหลักในการใช้แผนที่ได้ด้วยครับ ในการตั้งค่าแอปรูปภาพคำสั่งรูปภาพ iCloud เปลี่ยนเป็นคำสั่งรูปภาพบน iCloud Apple ยังได้เพิ่มสวิตช์คำสั่งแสดงเพิ่งดูล่าสุดและเพิ่งแชร์ล่าสุดมาให้ใช้งานด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็เปลี่ยนชื่อคำสั่งดู HDR แบบเต็ม เป็นแสดงช่วงแสง HDR ทั้งหมดครับ ในการตั้งค่าแอปแผนที่ของ Apple ใน iOS 18.4 จะมีตัวเลือกภาษาให้เราเลือกภาษาที่ต้องการแสดงผลของแอปได้แล้วครับ การตั้งค่านี้มีประโยชน์มาก เช่น เราตั้งค่าภาษาของเครื่องเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อใช้งานร่วมกับ Apple Intelligence แต่ต้องการให้แอปแผนที่ของ Apple แสดงเป็นภาษาไทย ก็สามารถเข้ามาแตะเลือกภาษาไทยได้ตามต้องการเลยครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นการแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบ เช่นใน iPhone 15 ทุกรุ่น Wallpaper ประจำเครื่องที่หายไป ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 18.4 ตัวเต็ม ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ น่าใช้เพียบ เพื่อนๆอัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เจอบั๊กอะไรกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหน เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ